อ่ะมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง ได้ห้องเลยเด้อพี่น้องเลยได้ห้องละ มาเบิ่งห้องกัน นี่พี่น้องห้องนอนก็ประมาณนี้เด้อ ได้นอนคนเดียวที่แรกว่าอ้นน้อยสิอยู่นำเพิ่น ก็แยกเพื่อนร่วมงานออกไปว่าจะให้อ้นน้อยนอนตรงนี้นำกัน นี่นอนผู้เดียวสบายเลยนี่ อันนี้เพิ่นอันนะเพิ่นเลี้ยงแมวอยู่นี่เด้อพี่น้อง แมวขูด ลมเปิดป่องเอี่ยมนี่หน้าต่างนี่ลมทางมาเย็นขนาดเลย พี่น้องเลย อืมข้าวของอ้นก็ประมาณนี้เมื่อวานเนี่ยไปซื้อตะกร้าอันนี้แหละ ซื้อตะกร้ากับผ้าถุงเนาะพี่น้องเนาะ ของใส่ แต่หมองแขนผาสูงสูง ข่อยบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเตี้ย อืม นี่แหละเด้อห้องประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ ประมาณนี้ นอนสบายพี่น้อง ลมเย็นโล่ง ข้างเทิง น้ำอันนี้ถือถือพี่น้องแถวนี้ ซาวบาท อยู่ลาวน่ะ สี่สิบบาทค่าครองชีพสูง แพง
สีสี สี
นี่ซาวบาทพอซื้อ ชาเขียว
มันหลวม ไปซื้อกายาก
เมื่อวานนี้ ลืมผ้าถุงอยู่เพื่อนได้ซื้ออันนี้ร้อยห้าสิบ งาม
คือกันได้เบิด
หนุ่งอาบน้ำ
บเล็กน้องไว้ขายเลย
นี่ตุ๊กตา เขาถิ่ม เลยเก็บมามาไว้กอดไว้
โม่ไปใส่เขียนแล้วบ่
ของกับบหลายดอกแค่นี้
ฮะ ด้านลงป่าไปไหน
ของใส่ นี่ จักจักบาทซาบาท
ขายเลย
ซาบาท อันนี้ก็ซาบาท แล้วก็ เสื้อผ้าเปื้อน ซื้อกระโต๊ะอันนี้แหละใส่ของ อืมเข้าไปน้อง ตาน้อยโพดเนาะ อืมลืมว่าเอื้อยซื้อให้มนเพิ่นซื้อให้โอน เอามาให้ บ่ได้ซื้อ แชมพู ยังบ่ได้ซื้อครีมนวด นี่
น่าสิบ่เป็นหยังหลายที่บอกแล้วเปิดเบิ่งอยู่บ่ซะ
สบู่ อันนี้ซื้อมาแต่ลาวเด้อ สบู่มะขาม
อันนี้เลย มันจะเป็นอันนี้ก็อันนี้สองอย่างอันนี้สองอย่าง ตัวเสื่อม
กับอันนี้ อันนี้ก็จักบาทบ่
มัน
สามบาทบ่หรือเท่าใดนี่
เช็คเบิ่งซะก่อนให้มันซ่อมได้
อย่างละเศร้าอย่างละเศร้า หลายซาวก็หลายร้อย วานนี้ไปซื้ออันนี้
เก่าน่ะห้า
ตะกร้าอันนี้อันนี้
มื้อนี้น่ะร้านปิด
บดไปสี่ร้อย
เออห้าสิบบาท
เก้าสิบห้า
ถามแล้ว
เกือบห้าร้อยพี่น้อง
หลายได้
ใส่เอามาใหม่แล้วพี่น้องไม่คงไม่แข็งเลย ยุงพี่น้อง ยุง ที่นั่นแหละ ทางมุ้งของตรงนี้ ทางมุ้งยุงยุงยุง ยุงอะไร ยุงอะไร มาเป็นลูก ต้องเปิด หน้าต่างให้มันลมเข้ามา เบิดหลายเบิดน้ำอันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยเก้ากระตานี่ อืม สูงแท้แกนไปซื้อราวแกนผาย หอยไปถึงเตี้ย เรียกเป็นงานเลยพี่น้องเลย โชว์ไปอยู่ไปบุญค่ะ คุยเรื่องเหตุการณ์แล้วเพิ่นมาเอา พาสปอร์ตโอนไปเดินเรื่องแล้ว เพราะว่าโอนบอกว่าให้เฮ็ดเลยนะ สบู่ มือนี้ยังอันนั้นเยี่ยมห้องตัวเอง ตั้งแต่เช้า กับซอยเรา ทำความสะอาดหน่อยหนึ่ง ในบ้าน กางเกงก็หลายเติบได้พี่น้อง พี่เอาให้ เอื้อยอยู่ระยองเอาให้ ตอนโอนไปแวะ เพื่อนเรานะ เพิ่นเอาให้โอนมา แต่บ่ได้ซื้อ
เจ้าใหม่ก็เลยคุณจะ
เบิ่ง ผ้าขนหนู มาแต่เฮือนขาด
เป็นยังไงสิครับ
มันเสร็จดีได้ มันไป
ไอ้สอน
เดี๋ยว
เอาแม่อันนั้น
อยู่ใกล้แล้วไปเยี่ยมลูก
แกงนอกแกงนอก
ทุกสองเดือนเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบัตรแรงงานแล้วมันก็บ่ได้เที่ยวดูได้เที่ยวดูบ่ได้มัน เวลาเราจำออกมันแพง นอกจากเอาอันนะเอา นอกจากอีหยัง อีหยังเนาะเหมาจ่ายเป็นรายปี ถามอะไรเหมา เหมาจ่ายกับฝั่งลาวบ่ฮู้ว่าสิอันนั้น สิเก็บหลายปานใด ปวดหัวมันกินยา กระเตาะมันอยากน้อยผู้ใดนี่ ถุงใส่ข่อย
กินเบิดกินเบิด กินได้เบิด กินไร ใส่มาขายอยู่ใส่ล่ะ อยู่ไหน ตู้เย็น
โอเคเนาะพี่น้อง เป็นไงพี่น้องเนาะอยู่ได้พออยู่อยู่ บนอยู่บนนอนกะ
ไม่ไม่เสร็จอันนี้แต่ว่า
มีหมู่อยู่ด้วย มันอยู่เห็ดหนังเขาเห็ดอันนี้ เดี๋ยวอ้นก็สิได้ไปอันนั้นเตรียมข้าวเตรียมของเลยพี่น้องเด้อ
เฮ้ยมาพี่ มาพี่
เอาพี่น้องว่าเพิ่นบัตรเนาะพี่น้องเนาะ อ้นเอาอันอะไรเด้อ พาสปอร์ตไปให้เพิ่นยื่นให้ เดินเรื่องละ สองคน เพื่อความปลอดภัยนะพี่น้อง เพิ่นสิจ่ายเป็นงวดงวดไปพี่น้องทีเดียวเลย อืมลมแท้เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่พี่น้องบรรยากาศ เฮือนเราสิติดถุงไร่ถุงนาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันโอนว่างๆโอนสิไปนั่งหลินอยู่ ให้ เอฟ ซี เบิ่ง แถวห่มม่วงพุ่น หากินนั่งเล่นกินเหนียงอยู่ทางพุ่นเด้อ ลมเย็นเย็นโอ้ยบรรยากาศคือ มันคักอะนะพี่น้อง อยู่แล้วมันนั่นจักแนวใดเนาะ มันคักมันคือบ้านเฮาอะนะ ผัก <laughs> ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง แนวนี้แหละพี่น้อง อ้นก็เฮ็ดคลิปไปนำ หาเงินทางนี้ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันบ่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับไผ อุ้ย น้ำอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ อ้าย โอ้ย ลืมซื้อทิชชู่เนาะ มาไว้ในห้อง ไว้เช็ดหั้นเช็ดนี่ เดี๋ยวเขาเจ้าไปอันนี้ก่อน เจ้เพิ่นออกไปข้างนอก เพิ่นสิไปนำ ไปเซเว่น ค่อยๆเว้า